สวัสดีครับ อาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ รายการกล้องส่องพระสยามก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่ง ก่อนอื่นบอก แนะนำตัวก่อนครับ ผม เป็นข้าราชการครูบำนาญ ปลดเกษียณมาเป็นสิบปีละ แต่ ผมไม่ใช่เซียน นะครับผมไม่ใช่เซียนแต่ผมอยู่กับพระเก่า ตั้งยุค ปู่พ่อได้สะสมไว้ให้ นะครับ แล้วก็เห็น พอจำความได้ผมก็เห็นพระอย่างเงี้ยฮะ ที่อยู่บนบ้าน การดูพระนั้นผมจะเน้นให้ดูผิวพระ กับเนื้อพระ ดูยังไงผมให้เอาไปเปรียบเทียบครับ ถ้าเนื้อดินเนี่ยให้ดู เอาไปเปรียบเทียบกับ โบราณสถาน พวกดินพวกอิฐ นะครับ อ่าแล้วทีนี้ ถ้าเป็นโลหะให้เปรียบเทียบกับพวกของเก่าๆ เจ็ด พาน ขัน ขันลูกบาศก์เป็นจะเป็นเงินเป็นหินขันลงหินหรือเป็นทองเหลืองเนี่ย แล้วมันไม่ใช่เป็นทองเหลืองเหมือนเดี๋ยวนี้เขาจะมีการผสมเนื้อที่ออกมาได้สวย แล้ว ถ้าไม่ได้ขัดเนี่ยผิวจะเป็นยังไงถ้าขัดเป็นยังไง ผมได้ล้างพระหลายอย่าง ไม่ว่าเกจิหรือกลุ่มมีหลายคนแนะนำมาบอกอาจารย์ล้างทำไมผมมีหลายองค์ครับผมจึงล้างล้างเพื่อให้เห็นเนื้อในแท้ๆว่าพระ ไม่ได้ทำเนื้อทำผิวขึ้นมา เหมือนกับพระ ที่อยู่ในกลุ่มหรือ พระที่มีอายุเป็นร้อยๆปี เนี่ยครับถ้าไม่ล้างเราจะไม่รู้เพราะเดี๋ยวนี้เซียน ที่สร้างพระเขาทำผิว ได้เหมือนเป๊ะเลย นะครับทำให้ขรุขระยังไงก็ได้ ทำให้เป็นสนิมก็ได้แต่เมื่อล้างออกมาเนื้อใน มันไม่ถึงยุคครับ อ่าแล้วก็ต้องใช้วิทยาศาสตร์ช่วยด้วย อย่างเช่น พระทั้งเหนือเนี่ย เป็นพันปีเนี่ยกรีดกระจกได้กรีดสังกะสีได้ ยิ่งพระรอดบางๆเนี่ย นะครับ แล้วก็พระเนื้อดินเนี่ย ใช้แม่เหล็กดูด เพราะเขาใส่ผงพุทธคุณ พวกเหล็กไหลไผ่ดำ เหล็กน้ำพีอะไรพวกนี้ นะครับเขา ผสม เพราะฉะนั้นพระ เอ่อกลุ่หรือของเกจิที่อายุเป็นร้อยๆปีถึงมีพุทธคุณ ที่อยู่ยงคงกระพัน อ่าแล้วก็เมตตา เมตตาเขาก็จะใส่ทางพวกว่านนะครับก็มีหลายอาจารย์นะว่าพระองค์นี้จะใส่อะไรบ้างเกิดสมัยไหนก็ อันนั้นผมจะไม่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  เอ่อไม่ได้เน้นทางด้านนะจะให้ดูเนื้อพระกันนะครับอ่าเดี๋ยวชมกันเลยครับคลิปนี้ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์ Sutus Munketwit วันนี้ก็เอาพระ พระร่วง หลังปืนแก๊ปนะครับ พิมพ์นี้เป็นพระเป็นพระที่หายากนะ พระร่วง หลังปืนแก๊ปอ่าเดี๋ยวชมนะ มีทั้งเนื้อชินและเนื้อดินนะครับ ห้าห้าองค์นี้จะเป็นเนื้อชินองค์นี้จะเป็นเนื้อดินอ่ะเดี๋ยวดูเนื้อดินก่อน นะครับ เนี่ยฮะเนื้อดินนี่เบาเบามากๆเลยเนี่ยครับปืนแก๊ปนี่คือปืนแก๊ปนะครับ ดูเนื้อนะครับ เนื้อนี่สุดยอดเลย พระกรุนะครับ พระร่วง หลังปืนแก๊ป ทีนี้มาดูเนื้อชินอ่าดูเนื้อ เนื้อนี่จะ ระเบิด นะครับ เนี่ยพระ กุ จะต้องเป็นแบบนี้เนื้อนี่สนิมแดงนี่ จะระเบิดนะฮะนี่ ถ้าไม่เก่านี่จะไม่ระเบิดนะฮะ นี่ครับ และปืนแก๊ปจะต้องอยู่ตรงกลาง นะฮะ นะปืนแก๊ปเนี่ยจะต้องอยู่ตรงกลางนะครับแล้วเนื้อ เนื้อต้องเก่า นะฮะ เนื้อเป็นผด นี่ฮะ อันนี้เนื้อชิ้นฮะแล้วก็ต้องระเบิดนะครับ เพราะว่า จะเป็นพันปีนะครับเนี่ย พระร่วง มาดูองค์ที่สองครับ เห็นไหม เนี่ยกนก เหมือนพระร่วงหลังรางปืนหรือหลังเรียบเหมือนกัน แต่ อันนี้จะเป็นปืนแก๊ปเห็นไหม เนี่ยปืนเป็นปืนแก๊ป นะ เนื้อเนี่ยเนื้อต้องระเบิดนะครับ เนื้อเก่า นะครับ เนื้อแบบนี้ พระทำเลียนแบบยากนะครับผมบอกได้เลย เนี่ยฮะเห็นไหม เนื้อจะระเบิดระเบิดนี่คือเขาระเบิดจาก ข้างในออกมาทางนอกนะครับเนี่ยเล็กๆน้อยๆนี่ก็มี นะครับ เป็นพิมพ์ที่สวยมากและหายากนะ นะมีน้อยมาก พระร่วงหลังปืนแก๊ป นะครับ ครับรายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์เราก็มีพระ แปลกๆใหม่ๆมาให้ชมดูเรื่อยนะครับนี่เห็นไหม นะฮะเป็นสนิมสนิมแดงเพราะว่าเป็นเนื้อชินเงินนะ นะฮะเนี่ยจะระเบิด นี่ครับ สวย สวยงาม ดูอีกองค์ครับ องค์ที่ห้า ทุกองค์นะครับจะเหมือนกัน นะแล้วผิวเนี่ยในองค์เดียวกันเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะครับ พระร่วงหลังปืนแก๊ปนะครับ นี่ก็จะเป็นพันปีนะครับเนี่ย สวยงามนะครับอ่าแล้วโทรมาพูดมาคุยกันครับ กล้องสยาม เอ่อรายการกล้องส่องพระสยามนะครับกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ เบอร์ผมก็จะอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็มี ไอ ดี ไลน์ นะฮะสุทัศน์ underscore สองสี่เก้าเจ็ดแล้วก็ Facebook YouTube มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับเข้าไปชมกัน นะ ก็มีพระให้ชมกันแปลกๆใหม่ๆนะฮะเนื้อ พระกุ นะครับ กุแท้ พระแต่ละองค์แต่ละองค์นี่สวยงามนะครับ ก็ระดับประกวดที่เอามาให้ท่านชมนะครับ ซึ่งผมได้สะสมไว้ต่อจากปู่จากพ่อมานะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ พระร่วงหลังปืนแก๊ป